สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆนะครับท่านดวงดีมากนะครับที่เจอเหรียญแบบนี้ครับท่านผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันมาแบบไหนครับเนี่ยเรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน เหรียญแบบนี้ครับสวยงามนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับท่านสังเกตตรงนี้ครับเนี่ยนี่นี่ครับ สีทองนี่ทะลุออกมาถึงสีเงินครับเนี่ย นี่ครับสรุปอูกลายเป็นสีทองไปเสร็จแล้วนะครับนี่นี่ครับท่านดูสิครับ นี่ครับตรงนี้ครับ มันเป็นเหรียญลักษณะแบบว่าเป็นเหรียญแบบไส้เลื่อนนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้นะครับเนี่ยไส้เลื่อนนะครับที่ปากกาผมขีด ไปปากกาผมจี้อยู่นี่ครับที่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยครับแล้วมาดูด้านหลังครับว่าเป็นแบบไหนครับ นี่คือด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยงามเอากันนะครับ เราไปดูกันครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านบรมรูปพงษ์ท่านไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับเห็นชัดเจ๋วมากครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับจะดูแบบเหลี่ยมไหนก็แล้วแต่ครับดูดีๆนะครับเนี่ยดูดีๆครับ ดูดีๆครับนี่ครับ พลิกกลับไปกลับมาอยู่งี้นะครับท่าน และเป็นเหรียญแบบไส้เลื่อนซะด้วยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนี่ เขาบอกว่าลักษณะแบบไส้เลื่อนมันไม่ใช่ลักษณะครับมันเป็นไส้เลื่อนจริงๆครับแต่น้อยนิดครับไม่มากมายอะไรเลยครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรม แล้วมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับบรมรูปรวมดูไปแล้วครับท่านนี่ครับ คมชัดเจ๋วไหม สุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วมากนะครับท่านนี่ครับ โอเคนะครับแบบนี้ครับสวยงามจริงๆนะครับเนี่ย สุดยอดครับเหรียญนี้ครับไม่มีอะไรบุบระบี้ตรงกลางให้เห็นเลยครับท่านมีแต่ขอบวงกลมเนี่ยครับที่มีครับเพราะเหรียญที่ผ่านการใช้มามันก็มีทุก เหรียญทุกพศครับที่จะหล่นพื้นหลุดมืออยู่แล้วแน่นอนเลยครับท่าน กระแทกพื้นแล้วมันจะเหลืออะไรครับมันก็บุบบุบบี้บี้สิครับจริงไหม พี่ๆเพื่อนน้องท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับด้านหลังชัดเจนแล้วนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่าน สองห้าสี่ศูนย์นะครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในหนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับอันดับที่ สิบพอดีพอดีครับท่าน อันดับที่สิบนะครับสำหรับปีสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณวรารามนะครับท่านและต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบีนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับเก้าล้านเศษเศษเองนะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ สามร้อยบาทครับท่าน สามร้อยบาทนี้คือข้อมูลเก่านะครับ สามร้อยบาทนี้ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่สามร้อยบาทครับการประเมินครั้งล่าสุดเมื่อห้าเดือนก่อนครับ เขาให้ขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทครับท่านเป็นสามร้อยห้าสิบบาทไปแล้วครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่ศูนย์นี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับขยับขึ้นมาสูงมากเลยห้าสิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบบาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกที่เหรียญละสี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ